สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันว่าง Channel คือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตข่าแดงเกษตรพันธุ์ใหญ่นะครับผมที่ผมปลูกไว้ริมสระนะครับ อายุก็ประมาณ จะมีรุ่นสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนครับผม แล้วก็จะแยก บางส่วนนะครับ ที่เขาเริ่มแตกกอนะครับ ไป ขยายพันธุ์ต่อไปครับ ครับ ตัวนี้ผมปลูก ใส่แค่หนึ่งต้นนะครับ ต่อหลุมนะครับหนึ่งต้นต่อหลุม ตอนนี้เริ่มแตกกอแล้วนะครับ เริ่มแตกกอไปแล้ว นะครับพี่น้อง นะครับ ตัวนี้ประมาณ สองสาม เดือนนะครับผม สองสาม เดือนก็จะกอเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิง กออายุหกเดือนนะครับ รุ่นนี้ สามสี่ เดือนครับริมสระ เริ่มแตกกอแล้วครับผม เดี๋ยวพาไปเบิงรุ่นหกเดือนนะครับ แล้วก็จะขุด มื้อนี้ครับผมมาเบิ่งกันครับว่า ข่าที่ขุดนะครับ สามารถใช้ประโยชน์หยังได้แน่นะครับ เอาไปเฮ็ดหยังได้แน่นะครับ สร้างมูลค่าอิหยังให้กับเราได้แน่นะครับ ผมก็คือจะเอาไปขายนั่นแหละครับผมพูดง่ายๆเลยจะขุดไปขายนะครับ มาดูกันว่าเราสามารถสร้างรายได้จากอะไรได้บ้างนะครับสำหรับข่า ในหนึ่งกอนะครับ เบิ่งกอนี้ครับ แตกกอดีแล้วนะครับ ผมมีหน่ออ่อนเต็มเลยนะครับ ดูครับ หน่ออ่อนก็กำลังมา ก็จะขุดนะครับ การขุดผมก็จะ ขุดทั้งกอเลยนะครับ ผมขุดยกกอออก เพื่อที่จะบำรุงกอข้างๆนะครับ ผม จะขุดผมปลูกระยะชิดนะครับ ตัวนี้ปลูกระยะชิด บางรุ่นผมก็มีการจิ้มหน่ออ่อนไปขายบางแล้วนะครับ ผม รายได้อย่างแรกนะครับ ขายหน่ออ่อนนะครับ ผมขายหน่ออ่อน เบิ่งครับหน่ออ่อน ตอนที่เขายังแตกกอบ่ใหญ่นะครับก็สามารถจิ้มหน่ออ่อนบางส่วนไปขายได้นะครับ ตามที่ มีลูกค้าเป็นสั่งเข้ามานะครับ นะครับ ปลูกระยะชิด ก็จะเลือกขุด กอที่เขาแตกกอใหญ่ๆนะครับ เพื่อที่จะ แบ่ง บางส่วนนะครับ ไปขายนะครับ แล้วก็เอาไว้ ขยายพันธุ์ในสวนต่อไปครับผม ครับ เขียวขจีเลยครับผม นี่นะครับ ผมขุด ปลูกบริเวณหน้ากระท่อมนะครับข้าง โซนของเอ่อ หลุม แปลงเพอร์มาคัลเจอร์นะครับ แปลงเพอร์มาคัลเจอร์เก่า ครับ ก็จะดูหนาตาแน่แต่ว่าก็จะ บำรุงแล้วก็แยก ขุดบางส่วนนะครับ ออกไปขาย ครับ ก็จะเอา กอใหญ่ๆนะครับขุดออกไปขายนะครับ เดี๋ยวเฮาขุด เดี๋ยวผมขุดแล้วนะครับ มาเบิ่งกันครับว่ากอหนึ่ง สามารถสร้างรายได้อย่างใดแน่นะครับสำหรับข่านะครับผม ครับผมเบิ่งครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับ ข่าหนึ่งกอนะครับ เดี๋ยวผม แยก ชิ้นส่วนแล้วนะครับ แยกแล้วผมจะ มาสาธิตวิธีการปลูกขยายพันธุ์ ไปนำกันเลยนะครับผม ขุดแล้วกับปลูกเลยนะครับ หลุมเก่าเนี่ยครับ ปลูกใส่หลุมเก่าเลยครับ ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นหลุมเดิมนะครับ หน่อ งามๆเลยครับผม นี่ครับ ใส่อวบๆใหญ่ๆกันเลย เบิ่งครับ ชึบ ลักษณะของข่าแดงนะครับผม หนึ่งต้นแบบนี้นะครับ มันจะมีหนอนะครับ เขาจะมีหนออยู่สองหนอด้วยกันนะครับ นี่ครับ ถ้าเอาไปปลูกนะครับ ถ้าเอาไปปลูกก็แยกหน่อแบบนี้นะครับ เป็นต้น ครับ แยกแบบนี้นะครับ ปลูกต่อหนึ่งหลุมได้เลยนะครับผม ก็จะได้หนึ่งต้นนะครับผม สมมุตินะครับ เนี่ยครับ ขยายพันธุ์กะ หนึ่ง หนึ่งกอนะครับก็สามารถขยายพันธุ์ได้หลายกอนะครับผม สามารถนำไปปลูกขยายพันธุ์ได้หลายกอนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอก รายได้ที่ได้จากข่านะครับผมว่า เขาสามารถสร้างรายได้อีกอย่างแน่นะครับ รายได้ อย่างแรกเลยนะครับก็คือที่ฮู้กันก็คือหน่ออ่อนนะครับผม หน่ออ่อนแบบนี้ผมจะตัด แบบนี้เลยนะครับตอนนี้หัวใหญ่มากเลยนะครับผม ตัดแบบนี้นะครับ ขายนะครับหน่อละประมาณหนึ่งบาทนะครับผมหน่อละหนึ่งบาทนะครับ เนี่ยครับใบแหลมๆยังบ่ทันมีใบนะครับผม ขายหน่อลักษณะแบบนี้นะครับ แพ็คใส่ถุงไปขายแล้วก็ หัวแก่นะครับผมหัวแก่ก็สร้างรายได้ได้อีก ช่องทางหนึ่งก็คือ ตัดนะครับ ที่เหลือจากตรงนี้นะครับ เอาไปล้างนะครับฝานเป็นแว่น ฝานเป็นแว่นใส่กับ ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะครับก็ขายเป็นอีกชุดหนึ่งได้นะครับผม ส่วนลำนะครับผม ลำแก่แบบนี้นะครับผม ลำแก่ ก็เอาไปตำเมี่ยงนะครับตำเมี่ยง ตำเมี่ยงกินกับ ใบบักหมี่นะครับใบขนุนอ่อนหรือหรือว่าอ่าเขาเอิ้นอย่างหำบักหมี่นะครับพี่น้อง บักบักหมี่ลูกเล็กๆนะครับผมภาษาอีสานก็เอิ้นหำบักหมี่ นี่ครับ สามารถสร้างรายได้หลายทางนะครับหรือว่านอแก่นะครับก็ เอาไปเฮ็ดแจ่วบองก็ได้นะครับพี่น้องทำเป็นแจ่วบองนะครับเนาะครับเนาะ แจ่วบอง ตำแล้วก็ ลวกจิ้มหัวข่าอ่อนเนี่ยแหละครับกินกับแจ่วบองที่เราเอาไปแปรรูปนะครับ สร้างรายได้อีก อย่างหนึ่งนะครับผม หรือพี่น้องมีไอเดียอหย่างนะครับผมที่เอาไปเฮ็ดประกอบอาหารอหย่างใดแน่นะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาไว้ได้นะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปนำกันครับผม นี่ครับ นอกจากขยายพันธุ์แล้วนะครับก็ หนึ่งกอสามารถ สร้างรายได้ได้หลายทางนะครับผมเอาไปสร้างรายได้ไปต่อยอดได้อีกนะครับผม มื้อนี้นะครับผมก็จะปลูกขยายพันธุ์ข่านะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการปลูกนะครับคร่าวๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม ว่าปลูกจังไดนะครับผมนะครับมันแยกออกมาแบบนี้แล้วนะครับหนึ่งกอ เดี๋ยวจะปลูกให้เบิ่งนะครับ ครับสำหรับการปลูกนะครับเอ่อ มันเป็นลำหญ้าจังสี่นะครับผมก็จะตัดประมาณนี้นะครับผม ตัดประมาณนี้นะครับประมาณ สามสิบเส้นถึงห้าสิบเส้นนะครับผม สามสิบถึงห้าเซนหน่อพันธุ์ตัวนี้ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับเพราะว่ารู้สึกเขาจะมี แง่งนอหลายแง่งดีนะครับผมเวลาเขาติดมานะครับตัวนี้โตตัวนี้โตนะครับเขากะ จะแตกกอออกมาอีกฝั่งละสองนะครับผมฝั่งละสองตัวนี้สองสองนะครับ ก็จะเป็นหน่อพันธุ์ ที่สมบูรณ์นะครับ พอสมควรนะครับ รากนะครับ ถ้าเกิดไผ ได้รับพันธุ์ข่านะครับ พันธุ์ข่าที่สั่งเข้ามานะครับ ที่สั่งเข้ามาแล้วรากแห้งนะครับ แนะนำให้แช่น้ำก่อนนะครับผม ตัวนี้เป็นรากสดเราสามารถปลูกลงดินได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราปลูกแตกกอดีแล้วเราสามารถขยายพันธุ์เองแบบนี้ก็ได้เลยนะครับผม ถ้าไผรับไปนะครับ รากแห้งก็บ่ต้องตกใจนะครับผม สามารถแช่น้ำนะครับ เดี๋ยวรากฝอยเขาก็จะออกมาใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับ รากฝอยสีขาวๆ ตัวนี้แห้งไปก็บ่เป็นหยังนะครับผม เขาจะออกรากแก้วรากฝอยออกมาเองนะครับ สำหรับหลุมปลูกนะครับ หลุมปลูก ตัวนี้เป็นหลุมเดิมนะครับ ที่ขุดขาออกเมื่อกี้นี้นะครับผม ผมจะ ร่องก้นหลุมด้วยแกบนะครับผม เวลาขุดจะได้ขุดง่ายนะครับ ตัวนี้ผ่านไปดินมันเริ่มแน่นแล้วก็สารอาหารเริ่มหมดนะครับ แกลบก็เริ่มหมดไปน้ำนะครับผม แกลบตัวนี้ผมเลือก ที่มีขี้ไก่มานำนะครับ ขี้ไก่แกลบนะครับ ซื้อตามโรงสีนะครับ กระสอบละห้าบาท ก็เลือกจากบริเวณที่ไก่เขาเคลียร์นะครับ แล้วก็ขี้ มีขี้ มีขี้ไก่ติดมาด้วยนะครับ ผมก็หมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ในกระสอบก็เอามาใส่ได้นะครับ เป็นแกลบเก่านะครับ ครับ อยากให้นอเขาออกไปทางใดนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ อยากให้นอมาทางนี้ก็หัน นออ่อนออกมานะครับ ผมจะเอามาประมาณนี้ เอาฝั่งนี้ก็ได้ กบเลย ครับ กบอีกหนึ่งรอบนะครับผม โรยรอบๆเลยนะครับ เป็นปุ๋ยไปในตัวนะครับ เพื่อจะได้ซอยตรึงไนโตรเจนนะครับ หรือว่าตรึงธาตุสารอาหารหนาดินในน้ำนะครับผม ผมฟางสักน้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการรดน้ำนะครับ ครับ รดน้ำครั้งแรกให้ชุ่มนะครับ ตัวนี้ผมจะใส่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปน้ำนะครับผม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จะซอยตรึงไนโตรเจนนะครับ ให้กับ ข่านะครับผม ตัวนี้ข่านี่เขาสามารถใส่ ได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ บ่ต้องย่านว่าเขาจะตายนะครับ จุลินทรีย์ครับ สามารถใส่ได้ตามต้องการเลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผมใส่ประมาณหนึ่งแก้วนะครับผม ต่อน้ำหนึ่งถังแบบนี้นะครับ ต่อการรดน้ำหนึ่งครั้ง ต่อกอนะครับ ก็เฮ็ดไปหลายๆนะครับพี่น้อง ถ้าไปเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นแล้วก็หรือใครยังเฮ็ดบ่เป็นนะครับ ก็สามารถเข้าไปเบิ่งคลิปวิธีการเฮ็ดจุลินทรีย์ในช่องได้นะครับผม ผมเคยลงไว้แล้วนะครับ ลงไว้หลายปีแล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ รดเลยให้ชุ่ม ครับผม การ่อนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ก็จะเริ่มมีหน่ออ่อนแบบนี้นะครับผม นะครับ เริ่มแตกกอ โทษทีครับ เสียม ฝั่งนี้ก็เพิ่งขยายออกมา ฝั่งนี้ก็เริ่มมีหน่ออ่อนนะครับ เริ่มมีผลผลิตนะครับ ผลผลิตก็คือหน่ออ่อนนะครับ ชุดแรกนะครับ ถ้าไผบ่ เอ่อ ต้องการเก็บผลผลิตปีแรกนะครับ สามเดือนนะครับ ก็สามารถเก็บหน่ออ่อนได้แล้วนะครับผม นี่ครับหน่ออ่อน เดี๋ยวเบิ่งวิธีการจิ้มหน่ออ่อนนะครับ ในก่อเลยนะครับ โดยที่เราบ่ต้องขุดออกนะครับ ครับผม อย่างเช่นหน่อนี้นะครับ ก็สามารถจิ้มขายได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้เบิ่ง ใส่มีดนะครับ มีดแข็งๆแน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง ครับ สังเกตนะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นแม่เขานะครับผม ลำแม่นะครับ จะมีสองหน่อแบบนี้นะครับ หนึ่งต้นสามารถจิ้มได้สองหน่อนะครับ แต่ต้นนี้เริ่มแก่แน่แล้วนะครับ ผมจะจิ้มหน่อนี้ให้เบิ่งสาธิตให้เบิ่งหนึ่งหน่อนะครับ ครับ ได้แล้วนะครับ หนึ่งหน่อ หนึ่งหน่อนะครับ ก็เอาไปล้างนะครับ ล้างแล้วก็ปอก ปอกนะครับ ปอกนิดเดียวนะครับผม เพราะว่า ตรงนี้นะครับ ลูกค้าที่ส่วนหลายที่ผมซื้อในชุม เอ่อ ขายในชุมชนนะครับ เขาจะเอาไปปอกเองนะครับ ผม มันจะได้บ่เหี่ยวนะครับผม เขาก็ เอาไปล้างนะครับ แพ็คใส่ถุงหรือ หรือว่ามัดเป็นกำไปขายได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวจะ พาชมนะครับ การแพ็ค ไป ไปขายนะครับผม ตามร้านชุมชนเนี่ยแหละครับ ผมก็บ่ได้ เอ่อ ฟิกอย่างมากมายนะครับผม ขายตามชุมชนกับพ่อขายได้นะครับผม เดี๋ยวจะพาแพ็คขายน้ำนะครับ เป็นตัวอย่าง สักสองชุดนะครับผม โอเคครับ ครับ ในส่วนกอด้านข้างนะครับ ที่เขาเริ่มแตกกอดี แตกกอใหญ่แล้วนะครับ ผมก็จะขุด เบิดทั้งเหงาเลยนะครับ เพื่อที่จะกอข้างๆนะครับ เขาจะได้ แพร่ขยายมาด้านข้างต่อไปครับผม จะปลูกเป็นระยะชิดนะครับผม เหมือนกอนี้นะครับ ยังไม่แตกกอนะครับ ก็จะขุดกอนี้ออกนะครับ กอนี้ก็ยังไม่แตกกอนะครับ พอขุดออกนะครับ กับพรวนดินรอบๆนะครับ แล้วก็เอาแกลบดำนะครับ แกลบดำก็ได้นะครับ พี่น้อง แกลบขี้เลื่อยนะครับ หรือว่าแกลบดิบ ก็เอามาลงได้นะครับ ผม ให้ดินมันร่วนนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะขุดแล้วก็เดี๋ยวสาธิต การแพ็คขายให้ชมนะครับผม ติดตามกันต่อไปครับพี่น้อง ครับ มะกรูดก็ตัดเอาในกิ่งตอนนี่แหละครับผม ครับพี่น้อง อ่า มะกรูดนะครับก็เอามาจากกิ่งที่ตอนไว้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ กิ่งกำลังออกรากแล้วนะครับผม กิ่งตอนนี่ครับ กำลังออกราก แล้วก็ตุ่มตอนเริ่มแห้งนะครับ จะได้เอาลงชำในดินต่อไปครับผม ครับ สำหรับตะไคร่นะครับกะหนึ่งกอถ้าขายเฉพาะตะไคร่นะครับสิบบาทจะประมาณนี้นะครับสิบบาทหนึ่งกรัมกรัมละสิบบาทแต่ว่าผม แต่ว่าผมจะขายร่วมกันนะครับข่าตะไคร่ใบมะกรูดนะครับขายนำกันเลยนะครับผม เพื่อจะได้เพิ่มมูลค่าให้กับข่าแก่ของเรานะครับผมที่เราแยกออกจากหน่ออ่อนครับผม ข่าต้นเอ่อตะไคร่ตัวนี้เป็นตะไคร่เกษตรพันธุ์ใหญ่นะครับผมนี่ครับ ตะไคร้เกษตรพันธุ์ใหญ่ ครับหัว เท่านิ้วโป้งเลยนะครับนี่แกะออกมาแล้วนะครับ หัวนี้ หัวใหญ่นะครับตะไคร้เกษตร ครับ โอเคเดี๋ยวก็จะแพ็ค ร่วมกันกับข่านะครับไปส่งครับผม ครับผมพี่น้องข่าในหนึ่งกอนะครับ ก็จะได้ ข่าอ่อนนะครับ สรุปเลยนะครับข่าอ่อนแล้วก็ ลักษณะแบบนี้นะครับผมตัวนี้ผมตัดหากออกแล้วนะครับผม นอแก่นะครับก็ขายรวมกันกับ ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมตะไคร้ใบมะกรูดส่วนที่แก่จัดนะครับแก่จัดประมาณนี้นะครับตัวนี้แก่จัดเขาก็เอาไปตัดไปตากแดดนะครับตากแดด ให้มันแห้งแล้วเอามาบดนะครับบดแล้วก็เอาไว้ชงใส่น้ำร้อนนะครับกินต้านโควิดเนาะครับพี่น้อง รวมกันกับกระชายขมิ้นหยังก็ว่าไปนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะไปแพ็ค ให้พี่น้องเบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับจะ สามสี่ถุงนะครับผมแล้วก็จะเอาไปส่งร้านนะครับส่วนนี้นะครับ ผมก็จะขุด เพิ่มเติมนะครับเพื่อไปส่งร้านต่อไปครับผม ลักษณะนี้นะครับหนึ่งต้นก็สามารถแยกได้นะครับผม แยกหัวได้เลย ครับ ส่วนลำนะครับเอาไปตำเมียงก็ได้นะครับพี่น้องผมก็จะตำเมียงนะครับใส่กับตะไคร้นะครับ ใส่ตะไคร้กินเมียงกับผักนางเลิศนะครับผม ผักอีเลิศ สาธิตหนึ่งถุงก่อนนะครับจะจะเสียเวลานะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็รัดประมาณนี้นะครับเพื่อให้ร้านเขาไปห้อยขายนะครับผม หรือไผจะเทคนิคการบรรจุแต่ละคนกับพวกกันเนาะครับผม ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับจะผ่าหรือบ่ผ่าก็ได้นะครับส่วนตัวผมจะบ่ผ่านะครับผม ถ้าผ่ามันจะเสียเร็วนะครับผม ถ้าไปแบบนี้เพิ่นก็แช่ตู้เย็นอยู่ได้นานนะครับ ถุงแบบนี้นะครับ ขายถุงละสิบบาทนะครับ ถ้าเราขายเอง แต่ว่าถ้าเราไปส่งกะสามถุงยี่สิบบาทนะครับ พี่น้องครับ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม ก็ลองปลูกนะครับ แล้วก็ลองขายเบิ่ง ส่วนหน่ออ่อนนะครับผม หน่ออ่อน หน่ออ่อนประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ขายกำละสิบบาทครับผม หรือแล้วแต่ทางร้านมันจะไปขายสิบห้ายี่สิบก็แล้วแต่เพิ่นครับผม แต่ผมส่งสิบบาทนะครับ ฝากไว้สิบบาทครับ เราขายเองนะครับ แล้วแต่เราจะขายราคาใดนะครับผม แต่ผมกะจะยืนราคาประมาณสิบบาทนะครับ หน่อละบาทนะครับ เพราะว่ามันมีหัวอ่อนมานำนะครับ หน่ออ่อนด้วยนะครับ เราบ่ได้ตัดเอาแต่ลำอ่อนมันไปปอกนะครับ ถ้าเพิ่นซื้อไปสิบบาทเพิ่นก็จะไปปอกนะครับ ขายกำละยี่สิบบาทครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง คลิปนี้นะครับกะนำไอเดียการทำเกษตรง่ายๆนะครับ มาฝากเพียงเท่านี้ครับผมเฮ็ดเกษตรนะครับให้มีรายได้เข้ามานำนะครับผมผมกะปลูกข่านะครับ เป็นพี่เลี้ยงหลักเลยนะครับ ตอนนี้กะจะได้นำรายได้ที่ขายข่าขายอหย่างพวกนี้นะครับ มาซื้อพันธุ์ไม้ต่างๆต่อไปนะครับ ในสวนนะครับ ในสวนก็จะปลูกหลากหลายผสมผสานนะครับผมปลูกผสมผสานกันไปครับผมให้มีสิ่งที่เรามักกินนะครับผมเรามักกินอิหยังเราก็ปลูกไปครับพี่น้องค่อยเฮ็ดเริ่มทีละนิดทีละหน่อยนะครับผมค่อยเป็นค่อยไปนะครับผมนี่ก็เป็นมะละกอนะครับพอได้ตำครับผมส่วนนี้จะเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับผมลูกเล็กๆตำแซ่บพอดีนะครับมะละกอนะครับ อันนี้มะยมแดงนะครับ ปลูกหลากหลายไปครับผมพี่น้องเราก็จะได้มีพืชผักสวนครัวนะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ ดีๆนะครับ มีบรรยากาศมีอากาศบริสุทธิ์นะครับ ให้สูดรับเอาเต็มที่เลยนะครับครับ บรรยากาศในสวนครับผม ลิ้นจี่นะครับ ก็ติดแล้วนะครับ ลิ้นจี่นะครับ ที่พี่น้องถามกันเข้ามานะครับ ว่าปลูกสูตรหลุมปลูกลิ้นจี่นะครับ ผมลิ้นจี่ติดอีหลีบอนะครับกะนี่เลยครับผมอัปเดตให้เบิ่งนำเลยนะครับผมหลุมปลูกสูตรพิเศษนะครับ ในการปลูกลิ้นจี่นะครับ ผมได้ลงคลิปไว้แล้วนะครับ ในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับผมกะลองเปิดเข้าไปหาเบิ่งนะครับกะฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนำด้วยครับผมในการเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานนะครับ ในพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับผมปลูกหลากหลายให้มีกินทุกอย่างครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ